รถถัง T-90 P2 มาเป็นการเสริมกำลังที่สำคัญและทรงพลังสำหรับกองกำลังยานเกราะของอินเดีย โดยเป็นการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมของรัสเซียกับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับอินเดีย เดิมทีมีพื้นฐานมาจากแพลตฟอร์ม T90S ของรัสเซียพี่สอมาได้รับการดัดแปลงให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศและความต้องการของสนามรบในอินเดีย โดยมีการผลิตในประเทศที่โรงงานผลิตยานยนต์หนักในอาวดี รัฐทมิฬนาดู รถถังมีน้ำหนักประมาณ 46.5 ตันใช้เครื่องยนต์ V92S2 ให้กำลัง 1,000 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ ระบบกันสะเทือนแบบ torsion bar และความสามารถในการลุยน้ำลึกช่วยให้สามารถข้ามแม่น้ำและพื้นที่ที่ท้าทายได้อย่างง่ายดาย รัศมีการปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ 550 กิโลเมตรเมื่อใช้ถังเชื้อเพลิงเสริม ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานระยะไกลโดยไม่ต้องพึ่งการสนับสนุนโลจิสติกทันที หนึ่งในจุดเด่นของ T90 พี่สอมา คืออาวุธที่ทรงพลังปืนหลักขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบสามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท เช่นกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง เช่นขีปนาวุธรีเฟล็กที่สามารถทำลายเป้าหมายได้ในระยะถึง 5 กิโลเมตร ระบบปืนมีการทรงตัวอย่างเต็มรูปแบบ จึงสามารถยิงได้อย่างแม่นยำขณะเคลื่อนที่ รถถังยังติดตั้งปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตร ที่ติดตั้งด้านบนป้อมปืนเพื่อการป้องกันระยะไกล ระบบควบคุมการยิงของ T90 P2 มาเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่สำคัญประกอบด้วยกล้องตรวจจับภาพความร้อนสำหรับพลยิงและผู้บังคับการ เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และระบบติดตามเป้าอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการยิงโดนเป้าหมายตั้งแต่ครั้งแรกทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ผู้บังคับการมีระบบเล็งแบบพาโนรามาให้มุมมอง 360 องศาเพิ่มการรับรู้สถานการณ์และความเร็วในการตอบโต้ ในสนามรบสมัยใหม่ความอยู่รอดเป็นสิ่งสำคัญพี่สอมาได้รับการปกป้องหลายชั้นด้วยเกราะผสมเสริมด้วยเกราะระเบิดตอบโต้ KONTAKT 5 ซึ่งช่วยเบี่ยงเบนและลดแรงกระแทกจากกระสุนที่โจมตี โดยเฉพาะกระสุนที่มีหัวรบแบบ 2 ชั้น ระบบป้องกันยังมีเครื่องรับสัญญาณเลเซอร์ และเครื่องยิงลูกระเบิดควันเพื่อบดบังรถถังจากการเล็งของศัตรูและอาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์ อินเดียยังได้ปรับปรุงรถถังให้เหมาะกับสภาพภูมิอากาศในประเทศ เช่นระบบปรับอากาศที่ดีขึ้นสำหรับความสบายของลูกเรือในอุณหภูมิสูง แผ่นกรองทรายเพื่อป้องกันเครื่องยนต์ในพื้นที่ทะเลทราย และระบบการสื่อสารที่ปรับแต่งเฉพาะเพื่อประสานงานในสนามรบ กองทัพอินเดียยังคงพัฒนาโดยเสริมสมรรถนะในเวลากลางคืน และระบบนำทางที่ดียิ่งขึ้นเพื่อให้T90 พี่สอมาพร้อมสำหรับสงครามแบบดั้งเดิมและสงครามลูกผสม พี่สอมายังแสดงถึงความสมดุลระหว่างอำนาจการยิง ความคล่องตัวและการป้องกันสามารถปฏิบัติการในพื้นที่สูงเช่นลาดักซึ่งอากาศบางและอุณหภูมิต่ำเป็นความท้าทายสำหรับทั้งคนและเครื่องจักร ความสามารถของพี่สอมาในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อถือได้ และเป็นข้อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์สำหรับอินเดีย ภายในรถถังมีลูกเรือ 3 คนได้แก่ผู้บังคับการพลยิงและพลขับต่างจากรถถังตะวันตกที่มักใช้ลูกเรือ 4 คนโดยมีผู้บรรจุกระสุน พี่สอมาใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติซึ่งช่วยลดความเหนื่อยล้าของลูกเรือและเพิ่มอัตราการยิง คุณสมบัตินี้ยังช่วยให้ป้อมปืนมีขนาดกระทัดรัดทำให้รถถังมีรูปร่างต่ำและยากต่อการตรวจจับและทำลาย รถถังนี้ผ่านการใช้งานจริงในหลายพื้นที่ของอินเดียและเข้าร่วมในการฝึกซ้อมทางทหารทั้งภายในและระหว่างประเทศ แสดงถึงความสามารถในการประสานงานและปฏิบัติการร่วม รถถังนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการพึ่งพาตนเองที่เพิ่มขึ้นของอินเดียในการผลิตอาวุธ โดยมีการปรับปรุงภายในประเทศและผลิตชิ้นส่วนในประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากองทัพอินเดียได้เร่งปรับปรุงเทคโนโลยี โดยนำระบบการจัดการสนามรบการเชื่อมต่อกับโดรนและการตรวจสอบสถานการณ์ด้วย AI เข้ามาแม้หลายอย่างจะยังอยู่ในช่วงทดสอบ T-90 P2 มาก็เป็นแพลตฟอร์มหลักที่รองรับเทคโนโลยีขั้นสูงเหล่านี้ การมีอยู่ของ T-90 P2 มาในคลังแสงของอินเดียทำให้ประเทศมีความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในการสู้รบแบบยานเกราะ การผลิตในประเทศช่วยพัฒนาขีดความสามารถของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ สร้างงานในท้องถิ่นและลดการพึ่งพาต่างประเทศในขณะที่อินเดียยังคงเสริมสร้างศักยภาพทางทหาร T-90 P2 มา ก็จะยังคงเป็นกำลังสำคัญในอนาคตขององค์การรบด้วยรถถังในเอเชียใต้ ขอบคุณที่รับชมรีวิวละเอียดของ T-90 P2 มาอย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามช่องของเราชื่อ Sky to Road เพื่อรับชมข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและรีวิวอาวุธใหม่ๆจากทั่วโลก